สวัสดีคุณพ่อด้วยแหม
เป็นไงล่ะ ถอดเสื้อถอดแสง
กลัวไป ถอดเสื้อเลยอุ้ยมีท่า ท่าอะไรเรียกว่าท่าอะไร
เอวดีมากตั้งแต่หัววันแล้วหัวหน้าสวัสดีครับหัวหน้าครับ
สวัสดีพี่โอด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีจานันตีทุกคนด้วยนะฮะ
ครับผม ครับผม
โอ้ยเหนื่อยเหลือเกิน
เหนื่อยไหมฮะ
ว่าเพิ่งกินอิ่มเดินมาขมแมวขึ้นมาต้องขมแมวอีก นั่นอะไรปะ รูปหล่อหอม นี่ไง ป๋าฟันไปไหนหมดเนี่ยฟันไปไหนหมด
โอ้เขาฟันน้ำนมยังไม่ขึ้นครับหัวหน้า
ฮะ เฮ้ยจะขึ้นเมื่อไหร่เนี่ย
ยังไม่ขึ้น
อยากเห็นตอนขึ้นฮะ76
76
หน้าตาเหมือน77
โอ้โห นึกว่าจะอ่อนลงโถหัวหน้าก็
ดูท่าดูท่า เอ้ยดูท่าดูท่าใส่เสื้อ M150 ด้วย
น่ารักจริงๆ
ครับ จริงเลยเชียวล่ะใครได้เป็นสามีแล้วไม่ต้องนอนกัน
จะนอนได้ไงขึ้นเตียงก็ไม่ได้
นั่นแหละ
ขึ้นเตียงลำบาก
กระสุนอยู่ข้างฝาอย่าไหว้หนูเลย
ใช่วันนี้
หล่อจังเลยเนี่ยฝาก็หล่อเนี่ย
โอ้หล่อจัง ขอจูบที
นี่ไงนี่ไง
ถูกใจพ่อ
นี่ไงถูกใจถูกใจ
ถามจริงพ่อเขากินเขาโดบอะไรมาวะเนี่ย
ใช่ไหม
ทำไมคึกจังเลยอ่ะ
นี่แหละนี่แหละ หมกมุ่นแล้วกันแกนะ
รุ่นนี้ยังไหวหัวหน้าก็
หมกมุ่นอยู่อย่างนั้น เดี๋ยวสาวเดี๋ยวสาวอยู่โอ้ยตายแล้ว
ขอบคุณทุกรางวัลน้ำใจที่มอบให้กับหัวหน้าผมด้วยนะฮะแต่วันนี้ผมขออนุญาตประกาศสักนิดหนึ่งนะฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขออนุญาตประกาศสักนิดหนึ่งนะหัวหน้านะ
จ่าประกาศเลยครับ
ใครที่จะเขียนอะไรให้หัวหน้าขอให้ผ่านผมก่อนนะครับ
มีไหมมีไหม
ใครจะเขียนอะไรให้หัวหน้าเดี๋ยวผมขออนุญาตสแกนก่อนนะฮะ
ใช่ใช่ ใช่ขอบคุณครับ แล้วไม่ใช่อะไรนะ
ครับถูกใจ
เอ้ยแม่ถูกใจแม่ถูกใจ
โอ้ยขอบครับขอบครับถูกใจ
แม่ชอบการทับถม
ครับ ออกตัวแรง ผมบอกแล้วออกตัวแรงเพราะช่วงนี้ผมเกาะหัวหน้าอยู่นะ
อ่ะจุบจุบ นี่ไงเดี๋ยวก็ขโมยแหวนซะหรอก ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่
ขอบคุณนะฮะ ใส่ให้ครบนิ้วนะฮะใส่ให้ครบ
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้เก็บไว้ นี่แหละเก็บไว้เก็บไว้
อ๋อเครื่องรางของขลัง
เก็บไว้ เครื่องรางของขลังนี่
โอ้โหเป็นไง76วิดพื้นโชว์กลับไปกูว่าหลังยอกพาไปนวดอีกนะ
เอาพปลอยู่ไหนเนี่ย
พ่อเขาไม่ได้เมาแค่เขายังไม่ส่างวะนะ
ครับ ไม่น่าสางแล้ว มีวิดพื้นโชว์ด้วย นี่แหละแข็งแรง
ปีใหม่มาเขาบอกแข็งแรง
นี่ ปีใหม่แข็งแรง ฉันจะรอดูข่าวแกปีนี้
หนุ่มอายุ76เป็นไงหนุ่มอายุ 76กันนะ
นี่เป็นไงโอ้โห
หนุ่มอายุ76เป็นลมสลบหน้าเวทีหัวหน้าไรอัน
ใช่ แม่
พาดหัวข่าวเช้าพรุ่งนี้
สาวเป็นเสาธงเลยแกเนี่ย ขอบคุณครับ
แกเติมน้ำมันอะไรมาวะ
โอ้ย ตั้งแต่ปีใหม่มาเจออะไรมั่งก็ไม่รู้
หัวหน้าคิดว่าเป็นกำไรชีวิต
แต่
เจอทั้งแปลกทั้งดีฮะ
ละงาน ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลย
อ๋อเขาร้องเพลงไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ใช่ใช่ใช่
นี่โป๊ะโก้ไปเลยปะ
ครับจับมือจับมือ
ขอบคุณครับครับสวัสดีข้างหลังด้วยนะฮะเอาข้างๆโอ้โห
โอ้โหน่ารักมากเลย
ใครเป็นญาติกันมั่งเนี่ย
ไม่ผมว่าไม่มีใครกล้าแสดงตัวหรอกหัวหน้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับนะเดี๋ยวหมดที่ไม่ดินแล้วกันเนาะ
เชื่อผมอะ ครับผมเดี๋ยว
ขอบคุณมากครับ
ครับผม ตอนนี้ล็อตแรกก่อนล็อตแรกก่อน อะไรนะฮะ
สแกนก่อนไหมจดหมายยาวมากเลย
อ๋อสแกนมีจดหมายรัก
ไม่ธรรมดาสิเอาป้ายไฟมาจากไหนเนี่ยแม่ไอเนี่ยแท่งไฟเนี่ย มันน้อยเอามา น่ารักดี น่ารักดี
โอ้น่ารักเลย
ใช่ใช่ สาวมหาชัยฝากมาขอบคุณครับ
ไม่ แม่เขาซื้อมาเพราะว่าเวลาเข้าห้องน้ำด้านหลังไม่มีไฟครับ
อ๋อส่องเนี่ย
เอาไว้ส่อง
โอ้โหหาไม่เจอสาวมหาชัย สาวมหาชัยอยู่ไหนจ๊ะนี่ไง
นี่สาวมหาชัย
เขาบอกหาไม่เจอหาไม่เจอขอบคุณครับ นี่ด้วย
นี่ก็สาวมหาชัย
โอ้วันนี้ปล่อยวันนี้ปล่อยเพลงใหม่ไปครับซิงเกิลใหม่เพลงอายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะ
นี่อายุเท่าไหร่จ๊ะ
นี่
อันนี้หมายถึงถามข้างหน้าหรือเปล่าฮะ
แม่ลินบอกว่าแม่ลินยินดีกับเพลงใหม่น้องอายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะขอมอบรางวัลให้เงิน 10,000 บาทขอบคุณมากครับ
โอ้ โห
นี่เลยนี่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยน่าอ่านหน่อย
น่าอ่านเลยนะ
นะ แล้วเขียนไม่ผิดด้วยวันนั้นให้มาเขียนผิดด้วยต้องมา
อ๋อเขาเขียนผิดด้วย
ยืนสะกดอยู่พักหนึ่ง นะ ขอบคุณครับ
วันนี้ใครส่งอะไรแบบนั้นนะผมก็โดดกัดหูเลยวะหน้า
ใช่พี่ศิลปินทักมากันเต็มเลย
เหรอฮะ
โดยเฉพาะเสเบนรุ่งสว่างโอ้โหทักมาอ่านข้อความไม่ได้เลยขอบคุณครับ
นั่นแหละ เป็นผมก็ได้กัดหูกัดหูให้ขาดเลย
นี่ครับ นี่แหละ โอเค
เพราะฉะนั้นงานต่อไปต้องมีผมทุกวันรู้นะ
นี่แหละ จะได้มีคนสแกนให้ก่อนไงว่าใครส่งอะไรมามั่งนะ
ผมเลียหน้าแข้งเปียกเลยหัวหน้าไม่ต้องห่วง
นี่ทุกวันนี้ก็ขนล่วงเรื่อยเลย
บอกแล้วอย่ากินผงชูรส
ไปไหนแล้วคุณพ่อไปแล้วใช่ไหม
พ่อไปกินน้ำไปกินน้ำอย่าไปเรียกสิเดี๋ยวมา
เอา ไปกินนั่งนั่งนั่งก่อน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 
อย่าไปกินน้ำเอาไปแล้วไปแล้วโอ้โห
โอ้โหประกบข้างผู้หญิงล้วนแม่ระวังนะแกสาวไม่พักเลยอะ แม่ระวังเถอะ
โอ้โห
นี่เนี่ยพ่อนั่งก่อนพ่อนั่งก่อนโอ้โหกลัวแกช็อก
ไม่ต้องห่วงวันนี้ปอเต็กตึงอยู่รอบวัดเลย
นี่แหละ เตรียมชื่อแกไปแล้ว
<laughs> อย่า
ไม่เตรียมเรียกชื่อแกไปแล้วว่า
อ๋อ
พร้อมนะพร้อมนะพ่อ
พ่อฟื้นพ่อฟื้นพ่อเป็นลมไง
ใช่
ผมมียาหอมบริการพ่อไม่ต้องห่วง ครับ <laughs> เนี่ยแม่เล่นมุกแม่เล่นอ๋อคอนโดคอนโด
ไม่ใช่ คอนโด คอนโดคอนโดมีคอนโดให้แกพักแถวนี้
อ๋อโอ้ยใจหายใจคว่ำ
โอ้
แม่ส่งมุกมาผมไม่กล้าพูดเลยอ่ะ
แต่ละวี่แต่ละวันนั้นนะฮะปีใหม่มาเราก็ต้องรับสิ่งใหม่ๆนะบางทีใหม่ไปใหม่ไปใหม่ไปนิดนึง
ครับผม ไม่ไป
นะฮะร้องเพลงกันดีกว่า
ครับผม
นะ เวลาดึกๆจะชอบมีอะไรแปลก
อย่าให้แปลกมากไอ้แปลกแบบนี้ยังพอไหวถ้าแปลกแบบหมาหอนหอนมานี่ไม่ค่อยน่า
ๆเอาไหวครับ ใครจะอยู่ใครจะอยู่ล่ะยิ่งมีคอนโดอยู่ด้วย
ใช่
ไปกันต่อครับ
ไปกันต่อครับ
คนสวยส่งเสียงหน่อยจ้า ทำไมไม่ไปอยู่อเมริกา คุณหญิงดอลลาร์กลับมาทำไมเมืองไทย ไปกินหมูแฮมไข่ดาวนมปังอันใหญ่ ไอ้หนุ่มจีไอมันคอยเอาใจเอาใจโอ้ จีไอนิโกร ฮัลโหล say goodbye คุณหญิงคุณนายเสียดายนั่งร้องไห้โฮ จะหอบผ้าตามเขาไปก็กลัวโดนโบ ต้องเดินเซโซเข้าบังกะโลหาผัวคนไทย โอ้ยบอกแล้วบอกฟัง มีผัวฝรั่งเดียวมันละก็ทิ้งเจ้าไป โอ้ยอยากกินหมูแฮมอยากเป็นที่แมมแล้วต้องมานั่งเจ็บใจละอีนางน้ำมนต์มาพวนพักไทยที่ผัวจีไอสมใจละเด้อทำไมไม่ไป อยู่อเมริกา แม่แม่ปลาร้ากลับมาทำไมเล่าเธอ สมน้ำหน้าจังฝรั่งมาจิ้มแขวนเธอ ไปนั่งขายเบอร์ตามบาร์กลับมาทำไม บอกแล้วบอกฟังมีผัวฝรั่งเดียวมันละก็ทิ้งเจ้าไป โอ้ยอยากกินหมูแฮมอยากเป็นแมมแล้วต้องมานั่งเจ็บใจละอีนางน้ำมนต์ก็พ้นพักไทยที่ผัวจีไอสมใจละเด้อทำไมไม่ไป อยู่อเมริกา แม่แม่ปลาร้ากลับมาทำไมเล่าเธอสมน้ำหน้าจังฝรั่งมันยิ้มแหวนเธอไปนั่งขายเบอร์ตามบาร์กลับมาทำไม